สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ มาพาน้องโชคเดินนะคะ ยามเย็นๆ ไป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  ดู โชคกลัวพี่เพชรจ้า โชคกลัวพี่เพชรจ้าเอาเลยเอาเลยเอาเลยเจอกัน เออ ไปด้วยกันครับไป โอ้โอ้โชคกลัวโชคกลัว เออโชคกลัว เธอเอาเข่าไกลๆหัดให้โชคเข่ามามูแน่เออ โชคกลัว โชคนะคะ จะตื่นนะคะ พี่จ้าดูโชคกลัวนะคะแม่แม่ โชคกลัว โอ้ทำไมโชคกลัวเหรอพี่เช็ดจ้าอย่างนั้นน่ะลูก ฮะโอ้นั่นคิดแล้วแหละคิดแล้วแหละ พี่เพชรจ้าครับ เดี๋ยว โชคไม่กลัวแล้วโอ้ โชคกลัว โชคกลัว เพชรจ้าไม่เห็นกลัวเลยลูก เพชรจ้าไม่กลัวเลยเก่ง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 นะคะรถพ่วง2 คันนะคะ ไปด้วยกัน หูโชคทำไมกลัวเพื่อนล่ะลูก ฮะโชคทำไมกลัวล่ะลูก ไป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  มามีปะ
มันเป็นยังไงอยู่
เออย่าน เออย่าน ย่านกลัวดูเพชรพี่เพชรจ้าสิไม่เห็นเป็นไรเลย ไปไปไป
โอ้บ่กล้าย่างเลยย่าน
เด้อย่าน นั่นน่ะตวงข้างมาไว้ก่อนงา โชคกลัว กลัวพี่เพชรจ้ามาแอบดูทางนี้
เอายังมาอีกเยอะกระดาษนึง คือดูนี่
ฮะ เห็นไหมโชคเริ่มไม่กลัวแล้วเจอบ่อยๆจะได้ไม่กลัวลูก เออชินแล้วนะคะคุณแม่
นะ ตามไปเลย ไปไปเนี่ยไปเลยเว้ย
เออหัดเดินด้วยกันอย่างนี้แหละ
ตัวเสียตัวตัว อาเซียตัวตัวกี้ดิ
<laughs>
อาเซียตัวตัวไม่งัดเนี่ยอาบีกเวนกูก็เจียงนะบีกเวน
เอา
ช่วงในนั่นก็นาทีไป
เออเอาเข้าบ่อยๆพ่อ
ฮะ
เข้าบ่อยๆดูพี่เพชรจ้าไปจับที่ลูกไปจับไปหาพี่เพชรจ้าดูพี่เพชรจ้ายังจับทุกคนเลย
เนี่ยมันมาหาได้เนี่ย
แล้วหนูจะวิ่งหนีไปไหน
ต่างกันมาก
โอ้
เอ้ยบทตวงทองทิกไว้ไหมเนี่ย
โอ้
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 จิกตวงให้นะเนี่ยวะ
ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะลูก
เนี่ย
ดูเพชรพี่เพชรจ้าสิไปหาตัวนั้นตัวนี้เลย กลัว
เห็นแรกนี้เลยไหม
นี่ฮะ
กูเจ้าที่มัน
พี่มิงนะคะ
นางน้อยมันไปเลย
ย่าน
มันย่านมึง
ไปละไปไปไปไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวลูกไม่กลัวพี่มิงเขีย <laughs> ไม่กลัวพี่เพชรจ้าดูกลัวพี่เพชรจ้าหมุน
เออ เห็นบ่น่ะ กูมาเห็นทางพูด
จ้าไม่ย่านเลยพี่เพชรจ้าไม่ย่านเลยนะโชคก็ไม่ต้องกลัวสิลูก พอเราต้องขยันเอามาหาพี่เพชรจ้าแล้วแหละ เด็กไม่ทำกันหรอกเด็กมันอยู่ด้วยกันได้ เนาะนะคะแม่แม่ <laughs> ตลกมากเลย ไปปล่อยตรงไหน ชวนว่าไปมือใด ไปได้ตลอด เออฮะ เอาลูกบอลไปเล่นด้วย
ปิดไม้มึงไง
โอ้ เริ่มแล้วเริ่มเก่งแล้วเริ่มเก่งแล้วโชคเริ่มไม่กลัวแล้ว แต่เวลาพี่เพชรจ้าหันมานะคะโชคจะวิ่งหนี เธอต้องเอาเข้า อุ้ยอุ้ย <laughs> กลัว กลัว ไม่กลัวไม่กลัวลูกกูไม่กลัวครับไม่กลัวไม่กลัวกลัวทำไมล่ะลูก ไม่กลัวครับไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวอันเห็นไหมพี่เพชรจ้ายังไม่กลัวเลยหนูยังก็ไม่กลัวโอ้ โอ้ ไม่กลัวเออคิดแล้วแหละ คิดแล้วคิดแล้ว
เฮ้ย
เออเธอก็หันมา ไม่จับแล้วเริ่มจับแล้ว เริ่มจับแล้ว <laughs> ไปไปอุ้ยเก่งเก่งเก่ง เก่งครับเก่งโชคเก่งแล้ว ไปไป เด็กอะไรกลัวคนอื่นดู
เข้าใจยัง
ตกแกนกพิราบ
เรื่องหมอยักษ์ไว้
พี่เพชรจ้ากลัวนกพิราบเธอก็มาข้างในเลยเข้ามาข้างในเลย วิ่งวิ่งวิ่งตามพี่เพชรจ้า วิ่ง
คุณมาจ้าเจ้า มายมวัดบำบัด เอ๊ะเขาที่เขาลูกช่วยเนี่ยมึงเนี่ย
ไปเห็นพี่เพชรจ้าเดินไหมลูกเดินเก่งแล้วพี่เพชรจ้าเก่งแล้ว ห่วงมูอยากเล่น
โอ้รักแกโซ่ย่างย่างอุ้ย เด็กกำลังคือประทางมันเลยได้
ขาหลัง เป็นหมดทุกขาแหละน้องโชคอ่ะ ไปกันนะคะแม่ ดูน้องโชคกับโชคเพชรจ้าพี่เพชรจ้าเดิน โชคสะดิดสะดิ้งนะคะคุณแม่ พี่เพชรจ้าเรียบร้อยมากนะคะคุณแม่เดิน เคียงข้างแม่ดังสบายเลย ดู คนของเราทำไมสะดิดสะดิ้งจังเลย โอ้ยมีการขาหลังด้วย รอหน่อยรอหน่อย รอเด็กดื้อด้วย
เออไอ้ เวลาไอ้ตะเพชรจ้าไอ้คนหุดจะได้ไม่ไอ้หุด
เออ เออ
ไอ้อยากกินโกย
ไปรถพ่วง2 คัน แข่งกัน มามีแหละไม่เดิน เธอต้องให้มามีเดิน ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้สายฟ้ากับน้องโชคด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับผม